อันนี้เป็นแผงควบคุมไอ้ กล่องหยอดเหรียญนะของ GREEN plus นะ ตัวนี้อาการสองหลอดนี่ไม่ติดเลย ขั้นแรกเราต้องวัดไฟตรงนี้นะเนี่ย อันนี้ regulate ห้าโวลต์ใช่ไหมเอา เอ ซี ตัวนี้ป้อน ของมันจะไปรอด เอ ซี สิบสองโวลต์ ให้มาดูตรงนี้ นี่ regulate ห้าโวลต์ นะ ซี พี ยู ให้เราวัดตรงนี้ ไอ้ตรงนี้จะไปชุดหยอด วัดตรงนี้ง่ายดี เอา ground ที่ heatsink นี่นะ heatsink เนี่ย heatsink เลย heatsink ก็คือ heatsink คือขากลาง เจ็ดแปดศูนย์ห้า ขานี่ห้าโวลต์อ่าสิบสองโวลต์ห้าโวลต์ ถ้ามีสองตัวเนี้ยโอเค แสดงว่ามีไฟแล้ว ที่ผมเจอคือนี่ ไทเตอร์สองตัวเนี้ยมันนำหน้าที่ขับ seven segment สองตัวนี้เสีย คราวนี้วิธีจะเช็คใช่ไหมพอถ้าไฟติดแล้วเราเราลองเช็คตรงนี้ไม่ต่อชุดหยอดเหรียญแล้วก็เอาห้าโวลต์ชนกับขานี้ ขานี้จะมีจุดหกใช่ไหมพอเอาห้าโวลต์มาชนปุ๊บมันก็จะ เหมือนก็มีการหยอดเหรียญนะนะ ทำให้ดู อันนี้ยังศูนย์ศูนย์อยู่ใช่ไหมนี่นี่เราแก้ไขแล้วเราเปลี่ยนไทเตอร์สองตัวนี้ คิว หนึ่ง คิว สอง อันนี้เหมือนเราหยอดเหรียญอ่านี่ตั้งยี่สิบบาทนะ อ่าสิบ เห็นไหมฮะ อีกทีหนึ่ง ไม่โดน อ่ายี่สิบ อ่าแก๊กแก๊กเนี่ย เนี่ยมันจะไปสั่ง รีเลย์ช่วยทำงาน มันจะไปสั่งไอ้เครื่องซักผ้า จนสตาร์ท ถ้าเราไม่ต่อกลับเดี๋ยวตรงนี้จะต้องศูนย์ศูนย์ อันนี้คือทำงานได้